50 วิธีคิดให้ชีวิตดีในทุกสถานการณ์ บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำแนะนำแต่อยากได้แค่คำพูดดีๆ ที่พอฟังแล้ว รู้สึกเหมือนว่ายังมีแรงจะเดินต่อไปอีกหน่อย แค่นั้นจริง ๆ ครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผม TUMPodcast Podcast ที่สนับสนุนให้คนเชื่อมั่นในตัวเอง ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมา แล้วเดินไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายครับ คลิปนี้ผมเลยอยากชวนเรามาฟัง 50 วิธีคิดที่ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้สวยหรู แต่เป็นมุมคิดที่ทำให้ใจเบาขึ้น ในวันที่อะไรๆมันก็ไม่ง่ายครับ วิธีคิดคือรากของทุกการกระทำถ้ารากแน่น ไม่ว่าเจอพายุแบบไหน เราก็จะยังยืนอยู่ได้ บางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนโลกไม่ได้ อาจเปลี่ยน วิธีที่เรามองโลกแทน เริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากใจเราก่อนจะไปถึงไหนตอนไหนครับ 1. บางเรื่องเราไม่ผิด แต่ถ้าเลือกเงียบใจก็สงบกว่านี้เยอะ ไม่ใช่ทุกศึกที่ต้องชนะ ไม่ใช่ทุกคำที่ต้องตอบ บางที ความเฉย คือความกล้าของคนที่ไม่อยากแบกความวุ่นวาย ไว้ในหัวอีกต่อไปแล้วครับ 2. คนที่ไม่เข้าใจ ต่อให้เราอธิบายยังไง เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่คนที่เข้าใจ แค่เราเงียบ เขาก็รู้ว่าเรารู้สึกยังไง อย่าพยายามมากไป กับคนที่ไม่พยายามเข้าใจเราครับ 3. เรามีสิทธิ์เสียใจ แต่ไม่มีใครควรมีสิทธิ์ทำให้เราเสียคุณค่า ร้องไห้ได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าเรามีค่า ไม่ว่าใครจะมองเรายังไง เราก็ยังมีคุณค่าของเราเสมอครับ 4. เราไม่จำเป็นต้องมีความสุขตลอดเวลา แค่มีวันที่พอไหว ก็นับว่า เก่งแล้ว อย่ากดดันตัวเองให้ยิ้มทุกวัน แต่แค่ลืมตาขึ้นมา แล้วกล้าสู้ต่อ นั่นก็กล้าหาญที่สุดแล้วครับ 5. ถ้าอะไรที่เราทำเต็มที่แล้ว แต่ผลมันยังไม่เป็นใจ ให้ปลอบตัวเองไว้ก่อนเลย ว่าอย่างน้อย เราก็ไม่ได้ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ความพยายามของเรามีความหมายเสมอครับ 6. ความรู้สึกผิดไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้น การให้อภัยตัวเองต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เราอาจทำผิด แต่เราไม่ได้เป็นคนผิด ทุกคนแก้ไขได้ เริ่มใหม่ได้ครับ 7. บางความเหนื่อย มันไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำแต่มาจากการต้องฝืนทำตัวเข้มแข็ง ทั้งที่จริง เราอ่อนแอก็ได้ พักก็ได้ ไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ครับ 8. ไม่มีใครเข้าใจเราทุกเรื่อง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า เราแปลก หรือเราผิด แค่บางครั้ง เราเจอคนที่ยังไม่เข้าใจ แค่นั้นเอง ใจเราไม่แปลกครับ แค่ยังไม่เจอคนที่เข้าใจมัน 9. ถ้าเรามองชีวิตเหมือนการเดินทาง ทุกปัญหาก็คือหลุมบ่อ แต่เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจอดอยู่ที่หลุมนั้น เรามีสิทธิ์ถอย หยุดพัก หรือขับอ้อม แต่สุดท้ายเรายังต้องไปต่อครับ 10. บางครั้งการไม่พูด ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้ แต่เพราะเรารู้ว่าพูดไปก็ไม่ช่วยอะไร เลยเลือกที่จะปล่อย เพื่อเก็บพลังไว้ทำในสิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับ 11. บางเรื่องมันไม่ยุติธรรม แต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ไม่ใช่เพราะเรายอมรับ แต่เพราะเรารู้ว่าเอาเวลาไปโต้แย้ง ไม่มีอะไรดีขึ้น เลยเลือกที่จะนิ่ง แล้วหาทางอยู่ให้รอดมากกว่าสู้ให้ชนะครับ 12 การเปรียบเทียบคือการทำร้ายตัวเองแบบเนียนๆ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งทันใคร แค่วิ่งตามจังหวะของเรา ในทางของเราแล้วไปถึงเป้าหมายของเรา แค่นั้นก็พอแล้วครับ 13 ไม่ใช่ทุกวันที่ต้องทำให้ดีที่สุด แต่ทุกวันควรเป็นวันที่เราให้อภัยตัวเองได้ ที่ไม่เก่ง ไม่พร้อม ไม่เต็มร้อย เพราะแค่มีชีวิตรอดมาได้ ก็นับว่าเต็มที่แล้วครับ 14 ปัญหาหลายเรื่อง ไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่มันแค่ต้องการ เวลากับความสงบ ให้ใจค่อยๆคลี่คลาย อย่าพยายามแก้ทุกอย่างทันที เพราะบางเรื่องมันไม่ได้ต้องแก้ครับ มันแค่ต้องรอให้มันผ่าน 15 ความเข้มแข็งไม่ใช่การไม่ร้องไห้ แต่คือการลุกขึ้นใหม่ หลังจากร้องไปแล้ว ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอด แค่ไม่ยอมแพ้ก็เก่งที่สุดแล้วครับ 16 ไม่มีความสุขไหน ที่แลกมาด้วยความฝืนใจแล้วจะยั่งยืน ถ้าต้องยิ้มในที่ที่ใจมันร้อง ลองเดินออกมา อาจจะไม่ง่าย แต่อย่างน้อยก็เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองครับ 17 คนที่เดินไวกว่าเรา ไม่ได้แปลว่าเขาไปไกลกว่า คนที่เงียบกว่าเรา ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกอะไร ทุกคนมีจังหวะของตัวเอง อย่าตัดสินใคร จากภายนอกที่เราเห็นครับ 18 ถ้าวันนี้รู้สึกเหนื่อย ให้หยุดพัก ไม่ต้องรอให้ล้ม ถึงจะยอมถอย คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด มักจะเดินได้นานกว่า คนที่ฝืนจนหมดแรงครับ 19 คนที่ชอบพูดให้เราเสียศูนย์ ไม่ได้ควรค่าให้เก็บมาใส่ใจ ชีวิตเราไม่ใช่พื้นที่ทิ้งขยะของใคร ใครจะพูดยังไง เราห้ามไม่ได้ แต่เราห้ามใจตัวเอง ไม่ให้รับมันเข้ามาได้ครับ 20 เราไม่ได้ต้องดีพร้อม เพื่อจะมีความสุข แค่ยอมรับตัวเอง แบบที่เป็นแล้วไม่เอาแผลไปวัดคุณค่า ก็สุขได้ แบบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยครับ 21 คนที่เคยทำร้ายเราไม่จำเป็นต้องได้รับการอภัยทันที แต่เราสามารถเลือกให้อภัยได้ เมื่อใจพร้อมเพื่อปลดล็อกตัวเอง ไม่ใช่เพื่อให้เขา แต่เพื่อให้เราเดินต่อได้เบาขึ้นครับ 22 ไม่ต้องรีบหาคำตอบว่าเราทำไปเพื่ออะไร แค่ทำในวันนี้ให้ดีที่สุด และคำตอบจะค่อยๆ เผยออกมาเอง เมื่อเวลามันพร้อม บางทีเราต้องเชื่อในเส้นทางมากกว่าเหตุผลครับ 23 บางสิ่งเราหยุดมันไม่ได้ แต่เรากำหนดวิธีรับมือได้ ไม่มีใครควบคุมโลกได้หมด แต่เราควบคุมความคิดของเราได้เสมอ เริ่มที่ตรงนั้นก่อนจะคุมอะไรอื่นครับ 24 อย่าคิดว่าการถอยคือความล้มเหลว บางครั้ง การถอยคือการรักษาตัวเอง เพื่อกลับมาได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม เราไม่ได้แพ้ แค่ยังไม่พร้อมจะชนะตอนนี้ครับ 25 อย่าให้เสียงของคนอื่นดังเกินกว่าความเชื่อมั่นในตัวเอง เขาพูด แต่เราเลือกจะเชื่อหรือไม่ได้เสมอ ไม่มีใครควรมีอำนาจมากพอ จะทำให้เราหมดศรัทธาในตัวเองครับ 26 ถ้าคุณเคยผิดหวังมันไม่ได้แปลว่า คุณจะผิดหวังอีกทุกครั้ง อดีตไม่ใช่คำทำนาย มันแค่บทเรียนที่เราต้องเก็บ แต่ไม่ต้องเอามาทำร้ายตัวเองครับ 27 เรามีสิทธิ์จะเดินช้ากว่าคนอื่น ตราบใดที่ยังไม่หยุดเดิน ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเร็ว แค่ไปถึงในแบบที่ไม่สูญเสียตัวเองแค่นั้นก็ดีมากพอแล้วครับ 28 ไม่มีใครรู้ว่าเส้นชัยของเราจะอยู่ตรงไหน แต่สิ่งที่แน่ ๆ คือทุกก้าวที่เดิน มันพาเราเข้าใกล้ อย่ามองไกลจนลืมเห็นว่าตัวเองเดินมาไกลแค่ไหนแล้วครับ 29 ถ้าความเงียบทำให้เราสงบก็เลือกเงียบ ถ้าการถอยทำให้เราปลอดภัยก็เลือกถอย ชีวิตนี้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่ออยู่ให้ดีในแบบของเราครับ 30 บางครั้งความคิดที่ว่าเราต้องทำได้สิ ก็กลายเป็นภาระไม่เป็นไร ถ้าวันไหนเรารู้สึกไม่ไหวแค่ยอมรับว่าเรายังไม่พร้อม ไม่ใช่แพ้แค่พักครับ 31 ถ้าเคยไว้ใจใครแล้วโดนทำร้าย มันไม่ใช่ความผิดของความไว้ใจ มันคือบทเรียนที่สอนว่าครั้งหน้า เราต้องดูให้ลึกขึ้น แต่มันไม่ควรทำให้เราเลิกเชื่อใจใครอีกเลยครับ 32 ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องคิดให้รอบด้าน บางครั้งแค่ถามใจตัวเองว่าเราทำไปเพราะอะไร แค่นั้นก็พอจะรู้ว่าจะเดินต่อหรือพอแค่นี้ครับ 33 อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะบางครั้งความพร้อมไม่ได้มา ถ้าเราไม่เริ่มการเริ่มเล็กๆ อาจพาไปสู่จุดที่คาดไม่ถึงก็ได้ครับ 34 เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งให้ใครเห็น แต่ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองว่าไหวหรือไม่ไหว เราไม่ต้องเก่งตลอดเวลา แค่จริงใจกับตัวเองก็พอครับ 35 ถ้าอยากรู้ว่าอะไรสำคัญ ให้ดูว่าวันไหนไม่มี ใจเราจะรู้สึกแหว่งตรงไหน คนบางคนไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ขาดเข้าไป ชีวิตเราก็ไม่เหมือนเดิม อย่าละเลยคนที่อยู่ข้างๆตอนนี้ครับ 36 อย่าให้ความสำเร็จของใครทำให้เรารู้สึกด้อย เราทุกคนมีเส้นทางมีเวลาของตัวเอง ใครจะไปก่อนใครจะถึงช้า ไม่สำคัญ ถ้าเราไม่หยุด ทุกคนก็มีวันที่ไปถึงครับ 37 ถ้ารู้สึกหลงทาง อย่าเพิ่งโทษตัวเอง ทุกคนมีช่วงเวลาแบบนี้ ใจที่สับสน ไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง แต่มันแปลว่าเรากำลังเติบโต แค่ยังไม่ชัดว่าโตไปทางไหนครับ 38 อย่ายึดติดกับแผน จนลืมมองความจริง บางครั้งชีวิตเปลี่ยน เพราะเราต้องเปลี่ยนทาง ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว แต่หมายความว่าเราโตพอจะปรับตัวครับ 39 เวลาเสียใจไม่ต้องรีบดีขึ้น ใจคนไม่ได้ฟื้นตัวด้วยความเร่งรีบ ใช้เวลาเท่าที่ใจ ต้องการร้องไห้เท่าที่ต้องร้อง แล้ววันหนึ่งใจจะค่อยๆ กลับมาแข็งแรงเองครับ 40 ไม่มีใครรู้ทุกอย่างตั้งแต่เริ่ม การกล้าที่จะไม่รู้ คือก้าวแรกของการเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะถาม อย่ากลัวที่จะผิด เพราะทุกคนล้วนเคยเป็นมือใหม่มาก่อนครับ 41 บางคำขอโทษอาจไม่มีวันได้ยิน แต่เราก็ให้อภัย โดยไม่ต้องรอคำพูด ไม่ใช่เพราะเขาคู่ควร แต่เพราะเราสมควรได้รับความสงบมากกว่าความค้างคาใจครับ 42 ถ้าไม่แน่ใจ ให้เดินช้าแต่มั่นใจ เพราะการรีบแล้วพลาดซ้ำเจ็บยาวกว่า การรอให้แน่ใจ แล้วค่อยไปครับ 43 อย่าคิดว่าเราต้องจัดการทุกอย่างคนเดียว ขอความช่วยเหลือ ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ มันแปลว่าเรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรยืน เมื่อไหร่ควรพิง และเมื่อไหร่ควรขอมือครับ 44 ความสำเร็จไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เราทำในสิ่งที่อยากทำแล้วมีความสุขกับมัน นั่นก็เรียกว่าความสำเร็จแล้ว ขนาดไม่ใช่คำตอบของคุณค่าเสมอไปครับ 45 บางความผิดหวังไม่ได้มาทำร้าย แต่มาเปลี่ยนทาง ถ้าไม่เคยพลาด เราอาจยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเราอยากไปทางไหน ความผิดพลาดคือไฟฉายของชีวิตครับ 46 การเติบโตมักมาพร้อมความเจ็บ แต่ทุกแผลคือหลักฐานว่าเราเดินมาไกล อย่ากลัวแผล เพราะแผลคือเรื่องเล่าของความกล้าที่เราจะไม่มีวันลืมครับ 47 อย่ารอให้ถึงที่สุดก่อนจะดูแลตัวเอง ดูแลตอนที่ยังไหว พักตอนที่ยังทัน เพราะใจคนไม่ใช่เหล็ก มันก็ล้าและร้าวได้เหมือนกันครับ 48 คนที่เข้าใจเราไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แค่อยู่ แค่มองตา แค่เงียบไปด้วยกัน ก็พอจะรู้ว่าเรายังไม่ลำพัง อย่าเพิกเฉยกับคนแบบนี้ครับ 49 อย่ายอมลดคุณค่า เพื่อให้ใครยอมรับ เพราะถ้าเขาต้องการให้เราเปลี่ยน จนไม่เหลือเรา นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือเงื่อนไข ที่เราไม่ควรตกลงครับ 50 สุดท้าย ชีวิตที่ดี ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่เรารับมือกับปัญหา ด้วยหัวใจที่ยังอ่อนโยน และไม่ลืมว่าเรายังมีค่ามากพอเสมอครับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สูตรตายตัว ไม่ใช่เคล็ดลับที่ต้องท่อง แต่คือเศษเสี้ยวของความคิดที่พอฟังแล้ว ใจเราจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้น มีช่องว่างให้หายใจ ในวันที่อะไรๆมันอึดอัดไปหมด เราเลือกไม่ได้ว่าโลกจะโยนอะไรมา แต่เราเลือกได้ว่าจะรับมือกับมัน แบบไหนครับ ถ้าวันนี้เหนื่อยก็พัก ถ้ารู้สึกไม่ไหว ก็ยังอยู่ได้ ถ้ายังสู้ต่อได้อีกนิด ก็คือเก่งแหละ ขอบคุณตัวเองไว้เถอะครับ เพราะทุกครั้งที่ล้ม เราก็ยังลุกขึ้นมาได้เสมอ และนั่นแหละ คือเรื่องที่น่าภูมิใจที่สุดในชีวิตครับ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้และรับฟังจนจบนะครับ ไม่ว่าขณะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้ คุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้ฮะ หรืออยากระบายอะไร แนะนำติชมอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ ส่วนถ้าหากว่ามีเพื่อนที่กำลังต้องการกำลังใจ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนฟังได้ครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดพลังงานดีๆ แบบนี้ในทุกๆวัน ผมพยายามจะลงคลิปให้ทุกๆวันนะครับ จะได้แวะมาเติมพลังกันครับ เติมความเชื่อมั่นให้ตัวเราเอง เอาไปปลดปล่อยศักยภาพขั้นสุดของเราออกมา เพื่อที่จะได้เดินไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ